สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีธนูนะคะวันนี้ก็จะมาคุยในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักประจำเดือนกันยายน 2566 ซึ่งแม่หมอจะบอกว่า ช่อง การดูดวงของแม่หมอนั้นใน YouTube นั้นแม่หมอได้ทำไว้ทั้งหมด2ช่องด้วยกัน ซึ่งตอนนี้แม่หมอได้เพิ่มเรื่องของ การดูไพ่ยิปซีเข้ามาด้วย แต่พอแม่หมอนำไพ่ยิปซีมาด้วยกลายเป็นว่ามันสับสนบางทีก็ ทำออกมาผิดพลาด ก็เลยคิดจะแยกช่องออกเป็นลักษณะว่า ช่องของบัวลักษณ์นี้ให้เป็นลัคนาราศี ส่วนอีกช่องหนึ่งชื่อว่าช่องตรวจดวงรู้ทันดวงนั้น แม่หมอจะให้เป็นเรื่องของราศีซึ่งดูจากไพ่ยิปซีนะคะ ถ้า แม่หมอเอาไปลงบางทีมันก็ซ้ำกันแล้วทีนี้กลายเป็นว่า มันก็รู้สึกว่า ถ้าฟังเป็นFC ที่เป็นFC ทั้งสองช่องเลยบางทีถ้าซ้ำกันมันก็ฟังแล้วฟังอีกก็บางทีก็อาจจะเบื่อเบื่อ ก็เลยตอนนี้คิดจะมาแยกให้เป็นเรื่องเป็นราวหมายความว่าก็ช่องบัวลักษณ์นี้ก็เป็นลัคนาราศี ลัคนาราศีได้มาจากการคำนวณจากวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดนำมาผูกดวงออกเป็นลัคนาราศีส่วนใครที่ยังไม่ทราบถึงเวลาของตนเองไม่สามารถคำนวณหาลัคนาราศีได้ ก็จะดูทั้งสองช่องก็ได้ก็คือดูทั้งราศีที่เป็นไพ่ยิปซีที่แม่หมอใช้ทำนายราศี หรือจะดูจากช่องของลัคนาราศีก็ได้ซึ่งเป็นช่องนี้นะคะเรามาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูกันเลยนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสบดีเป็นตัวตนตนุลักษณ์ของชาวลัคนาราศีธนู ดาวพฤหัสบดีนั้นมีสองภพเรือนคือตัวตนตนุลักษณ์และก็พันธุครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะรถยนต์หรือสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ หรือเกี่ยวกับบ้านเรือนเกี่ยวกับเรื่องของการทำเกษตรหรือเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับโรงงานเกี่ยวกับสำนักงานอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีก็ได้ย้ายเข้าสู่ ราศีเมษในภพปุตตะการริเริ่มการลงทุนการพบรักการทำอะไรใหม่ๆในช่วงของตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 2566 เป็นต้นไป 1 ปีเต็มได้ตำแหน่งราชาโชคราชาโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเพราะฉะนั้นในตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูและก็พันธุครอบครัวทรัพย์สินที่ดินก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะรถยนต์นั้นนะคะ อาจจะได้มาก่อเกิดเรื่องของการริเริ่มอะไรใหม่ๆมีการสร้าง บ้านซื้อรถมีการ ได้บุตรหลานบริวาร ในช่วงของปีนี้อาจจะมีลูกก็ได้ด้วยนะคะคนที่ต้องการมีลูกในช่วงจังหวะปีนี้ได้มาแบบง่ายๆด้วย ซึ่งมีตำแหน่งราชาโชค1ปีเต็ม แต่ว่าช่วงตั้งแต่วันที่ 29 เมษายน 29 สิงหาคม 2566 เป็นต้นไปจนถึงประมาณมกราคม 2567 ดาวพฤหัสบดีนั้นได้เดินพักเดินถอยหลังแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อดาวเดินพักเดินถอยหลังก็ทำให้ในเรื่องของตัวตนชาวลัคนาราศีธนู และก็เรื่องของครอบครัวทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะ ก็อาจจะมีการที่ อ่อนพลังลงนะคะ ตัวตนของชาวลัคนาราศีธนูก็อาจจะมีความที่อ่อนล้าอ่อนแอ แล้วก็เบื่อหน่ายเกียจคร้านไม่ค่อยขยันขันแข็งเหมือนเดิมนะคะในครอบครัวก็อาจจะมีการห่างๆกันไม่ค่อยได้สนใจใส่ใจกันสักเท่าไหร่ในเรื่องของถ้าทำเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์หรือเกี่ยวกับการทำงานภายในสำนักงานไม่ว่าจะเป็นบริษัทร้านค้าหรือธุรกิจภายในบ้านเรือนหรือทำ ภายในสำนักงานของส่วนราชการก็ตามแต่ ก็หมายความว่าอาจจะมีการที่ไม่ค่อยมีความคืบหน้าก้าวหน้าสักเท่าไหร่ในช่วงจังหวะที่ดาวเดินถอยหลังนั่นเองนะคะ แต่หลังจากมกราคม 2566 เป็น 67 เป็นต้นไปเดี๋ยวดาวก็จะกลับมาเดินปกติ เรามาเริ่มกันที่การงานของชาวลัคนาราศีธนูซึ่งมีดาวพระพุธเป็นดาวกัมมะ กัมมะคือกรรมการกระทำและก็การงานนั่นเองนะคะ ดาวพระพุธในช่วงของจังหวะเดือนกันยายนนี้ ก็ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 27 กันยายนนั้นดาวพระพุธได้สถิตอยู่ในราศีสิงห์ซึ่งเป็นภพสุภะความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศ การงานของชาวลัคนาราศีธนูก็มีความสำเร็จมีความเจริญมีความรุ่งเรืองประกอบกับดาวพฤหัสบดียังไม่ได้เดินถอยหลังด้วยช่วงจังหวะนั้นนะคะอาจจะสร้างความสำเร็จให้ความสุขให้ความเจริญมาแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องขยันขันแข็งหรือขนขวายพยายามมากมาย แต่พอหลังจากประมาณวันที่ 28 กันยายน 2566 เป็นต้นไป ดาวพระพุธก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกัน ซึ่งเป็นภพกรรมะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีมีความมั่นคงมีความเข้มแข็งในเรื่องการงานแถมยังได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานก็อาจจะมีมากมายจนทำให้ชาวลัคนาราศีธนูอาจจะมีความเหนื่อยก็ได้นะคะที่ว่าดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลังอาจจะเป็นเพราะว่าดาว พระพุธซึ่งเป็นกรรมะเข้าสู่บ้านตนเองได้ตำแหน่งเกษตราและก็ตำแหน่งอุดนะคะมีความสูงยิ่งในเรื่องของการงานการงานอาจจะเยอะมากจนทำให้ชาวลัคนาราศีธนูมีความอ่อนเพลียมีความเหนื่อยหน่ายมีความ อาจจะรู้สึกว่ามันมากเกินไปจนทำไม่ค่อยไหวมันรู้สึกเหนื่อยเต็มที่อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเงินนั้น ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นภพกระดุมพักการเงินนั้นในช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่1มีนาคม2566เป็นต้นไปนั้น2ปีครึ่ง ได้ย้ายเข้าสู่ราศีกุมซึ่งเป็นภพสัตว์ช้าการติดต่อสื่อสารการทำธุรกิจการติดต่อค้าขายเป็นนายหน้าหรือการพูดจาเจรจาการเข้าสังคมพบปะกับพี่น้องเพื่อนฝูงการเดินทางระยะใกล้การทำสัญญาทำธุรกิจ ช่วงจังหวะที่อยู่ในราศีกุมเรือนสัตว์ชานั้นก็จะมีการเงินจากการทำอย่างที่แม่หมอกล่าวไปข้างต้นแต่หลังจากรู้สึกว่าประมาณเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาจนถึงประมาณวันที่23ตุลาคม2566นี้นะคะ ดาวพระเสาร์นั้นได้เดินพักเดินถอยหลังนะคะแล้วก็ทำให้การเงินของชาวลัคนาราศีธนูอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังการเงินอาจจะติดติดขัดขัดแล้วก็ไม่ค่อยเพียงพอในเรื่องของรายจ่าย แล้วก็ทำให้ มีการที่อาจจะต้องรอนิดนึงรอให้ดาวกระดุมพระการเงินดาวพระเสาร์ได้เดินปกติก่อนนะคะ ดาวจะเริ่ม หยุดพักหลังจากที่24ตุลาคมแล้วก็จะเริ่มมนอีกครั้งเป็นเวลาประมาณ7วันรู้สึกถึงวันที่7 14วันจนถึงวันที่7พฤศจิกายน 2566 ดาวมนหมายความว่ามันพร้อมที่จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแล้วมันเดินแบบช้าๆนั่นเองนะคะ หลังจากวันที่7พฤศจิกายน 2566 เป็นต้นไป ดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นภพการเงินก็จะเดินหน้าเต็มที่นะคะเข้าสู่เรื่องของการติดต่อสื่อสารเรื่องของการค้าขายทำธุรกิจ ก็จะมีการเงินเข้ามาจากเรื่องของการทำธุรกิจการติดต่อสื่อสารการค้าขายการพูดจาเจรจา แล้วก็อาจจะมีการทำเกี่ยวกับเรื่องของการ ภายในครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันก่อเกิดซึ่งลาภผลให้กับชาวลัคนาราศีธนูเป็นอย่างดีเลยนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของโชคลาภนั้น ดาวโชคลาภก็คือดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์ในช่วงของเดือนกันยายนนี้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 27 กันยายนนั้น ก็สถิตอยู่ในราศีกรกฎในเรือนมรณะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่าชาวลัคนาราศีธนูในบางคนนะคะ ซึ่งการดูของแม่หมอเป็นการดูแบบภาพรวมเท่านั้น ไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง เป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้น ต้องดูดวงเป็นการเฉพาะเจาะจงถึงจะรู้ว่าเป็นลักษณะที่ตรงแท้นะคะ หรือ 90% 80% ก็ว่ากันไป จะมีดวงดาวในพื้นดวงเดิมนะคะ จะบอกว่า คุณมีบุญน้อยมากแค่ไหนนะคะ แล้วมีลักษณะของการได้มาซึ่งการงานหรือการเงินหรือ ผู้ครองคนรักเป็นอย่างไร แต่นี่คือการดูแบบภาพรวมของลัคนาราศีธนูเท่านั้น ลาภผลในช่วงของเดือนกันยายนนี้นะคะ ลาภะ ดาวพระศุกร์ก็ยังคงสถิตอยู่ในราศีกรกฎจนถึงวันที่ 27 กันยายนในเรือนมรณะ อาจจะได้ลาภผลมาจากเรื่องของมรดก หรืออาจจะได้มาจากความเจ็บป่วย จากการเดินทางไกลหรือจากการทำงานออนไลน์ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นไปได้หลายทางความหมายของแต่ละ มรณะนี่อาจถ้าจะแปลก็แปลไปได้หลากหลายเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะคะ เราจะพูดถึงเรื่องอะไร ถ้าเป็นเรื่องของการงานก็อาจจะเป็นการงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง การความเจ็บป่วย แพทย์พยาบาล การที่เป็นงานออนไลน์อะไรพวกนี้ แต่ถ้าเกี่ยวกับสุขภาพก็อาจจะมีความ ที่เกี่ยวกับเรื่องของความที่ต้องระมัดระวังเรื่องของความเจ็บป่วย หรือถ้าเป็นลักษณะของ มรดกก็ได้ด้วยเช่นกัน ถ้าเป็นการเงินลาภผลอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพ เมื่อกี้ก็พูดถึงสุขภาพนะคะ ดาวพระจันทร์ซึ่งเป็นภพเรือนสุขภาพนั้นมรณะ 2 วันครึ่งก็เดินใน1ราศี เพราะฉะนั้นใน1เดือนก็เดินครบทุกราศี2 วันครึ่งเดินในทุก ราศีใน1เดือนก็ครบเดินครบทุกราศี เพราะฉะนั้น ถ้าจะให้พูดต้องพูดเจาะจงแบบละเอียดยิบเลยว่าวันที่เท่านั้นถึงวันที่เท่านั้นไปอยู่ในราศีนั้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 น มันก็ ไม่ได้เจาะจง เราพูดแบบภาพรวมภาพกว้าง แต่ถ้าดาวพระจันทร์เดินเข้าไปสู่ในภพอริภพวินาศนะหรือภพมรณะ ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษในเรื่องของความเจ็บป่วย แต่เข้าไปสู่สุภะหรือเรื่องของ เรื่องของอะไรที่มันดีๆนะคะ สุภาอะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะก่อเกิดเรื่องของการที่เป็นความเจ็บป่วยอยู่ก็อาจจะหายอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ นั่นก็คือสุขภาพนั่นเองแล้วก็ในช่วงจังหวะนี้ก็หมายความว่าต้องไปดูที่ดวงดาวพื้นดวงเดิมของคุณว่าดาวพระจันทร์นั้นสถิตอยู่ในภพเรือนไหนจะบอกได้ว่า ในช่วงพื้นดวงเดิมทั้งชีวิตของคุณนั้นส่วนมากสุขภาพของคุณจะเป็นลักษณะแบบไหน อาจจะเป็นลักษณะว่า ไม่ค่อยมีความเจ็บป่วยแข็งแรงมากกว่าเจ็บป่วยหรือมีความเจ็บป่วยอยู่ในตัวมาตั้งแต่เกิด แล้วก็จะมีช่วงจังหวะเวลาที่ว่า มันจะมีว่าต้องมีความเจ็บป่วยแน่นอนแต่ว่าจะเป็นช่วงจังหวะไหนเท่านั้นอะไรพวกนี้และเจ็บป่วยนั้นเกิดจากอะไรมันจะบ่งบอกได้ถึงขนาดนั้นนะคะ ต่อไปเรื่องของครอบครัว เรื่องของความรัก คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วดาวพันธุก็คือดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นภพพันธุและก็ตัวตนตนุรักษ์ของชาวลัคนาราศีธนูนั้นนะคะในช่วงจังหวะนี้ก็แม่หมอบอกไปแล้วว่า อยู่ในภพเรือนของปุตตะ คนที่มีครอบครัวถ้าช่วงนี้ปีนี้ต้องการมีบุตร หรือต้องการลงทุนเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินที่ดินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะหรือต้องการที่จะปลูกบ้านก็สามารถทำได้ทั้งนั้นเพราะว่าได้ตำแหน่งราชาโชค1ปีเต็มตั้งแต่ 19 เมษายนจนถึง 30 เมษายน 2567 แต่ช่วงจังหวะนี้ 29 สิงหาคมจนถึงประมาณมกราคม 2567 ดาวพฤหัสบดีเดินถอยหลัง เมื่อดาวเดินถอยหลังทำให้ในเรื่องของครอบครัว เรื่องของ ความรักใหม่ๆ ก็อาจจะห่างเหิน คนมีครอบครัวก็อาจจะห่างเหินด้วยกันนะคะทั้งคนรักใหม่ ทั้งเรื่องของบุตรหลานบริวารทั้งเรื่องของการลงทุนเรื่องของการ ตัวตนมีความที่อาจจะไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่ในเรื่องของครอบครัวก็อาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจเอาใจใส่กันเท่าที่ควรอาจจะไม่ค่อยสุงสิง แบบ มีความสุขมากเท่าที่ควรอะไรพวกนี้นะคะมีการอาจจะคิดหาเงินหางานหาอะไรมาประทังชีวิตให้มันชีวิตได้มีความสุขมากกว่าที่จะมายุ่งอยู่กับเรื่องของความรักอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้นะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วอาจจะมีเรื่องของบุตรหลานเข้ามาเกี่ยวพันทำให้มีเรื่องที่ต้อง ดูแลอะไรพวกนี้ก็ได้ด้วยเช่นกัน ส่วนสำหรับคนโสดนั้นดาวอังคารซึ่งเป็นภพปุตตะ ในช่วงจังหวะของเดือนกันยายนนี้ก็คงสถิตอยู่ในราศีกันนะคะซึ่งดาวอังคารนั้นก็สถิตอยู่ในราศีกันมาตั้งแต่วันที่ 18 สิงหาคมแล้วนะคะแล้วก็จะสถิตอยู่ในราศีกันเป็นเวลา1เดือนครึ่งก็น่าคิดว่าน่าจะประมาณ 30 กันยายนไปเลยนะคะ ในราศีกันซึ่งเป็นภพกรรมะการงานการกระทำและก็กรรม เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูอาจจะพบรักกับคนที่มาจากกรรมเก่าจากอดีตชาติภพหรือจากการงาน จากการติดต่อในสายงาน ก็เป็นไปได้นะคะในช่วงจังหวะนี้1 เดือนครึ่ง จนถึง 30 กันยายน 2566 ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีธนู แต่ว่าต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เรื่องของความรัก เพราะแม่หมอเคยเตือนทุกคลิปเกือบทุกคลิปเลย สำหรับคนโสดๆนะคะ เพราะว่ามีดาวราหูอยู่ในภพของปุตตะนะคะ ดาวราหูเป็นดาวที่ลุ่มหลงมัวเมา ดาวที่ไม่ชัดเจน ดาวที่คลุมเครือ แล้วก็ตอนนี้อยู่ร่วมเรือนกับดาวพฤหัสบดี ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ว่ามีคนเข้ามาถึง2คนด้วยกัน เพราะฉะนั้นต้องพิจารณาให้ดีนะคะ ว่าคนไหนเป็นคนที่มีความจริงจังและจริงใจสำหรับชาวลัคนาราศีธนูอย่างแท้จริง เพราะว่ามีดาวราหูและก็ดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพปุตตะ ปุตตะหมายถึงความรักใหม่ๆ คนโสด เพราะฉะนั้นจะพบรักกับคนที่มีความจริงใจ และก็คนที่อาจจะมีเพื่อหวังผลประโยชน์เข้ามาในชีวิต หวังอย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับชาวลัคนาราศีธนูอาจจะหวังเรื่อง ความรักแบบหลอกลวง แบบเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือปิดบังซ่อนเร้นอะไรไว้ ไม่ให้ชาวลัคนาราศีธนูได้ทราบ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึง แล้วอีกคนนึงก็อาจจะเป็นคนที่จริงจังจริงใจ แต่ชาวลัคนาราศีธนูอาจจะยังไม่ค่อยเห็นถึงความชัดเจนอาจจะมองลุ่มหลงอยู่กับความรักที่มันหลอกลวงอยู่ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ แม่หมอก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีประสบชัยชนะในทุกสิ่งที่ปรารถนาสำหรับคลิปนี้วันนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ